สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมารีวิวโค้ชคนนี้ครับ เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่นะฮะนี่ฮะชื่อในเกมชื่อนี้ครับ Management Skill 870 ครับ มาด้วยแผน 4-3-3 ครับ ปัจจุบันเนี่ยคุมปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เป็นโค้ชชาวอาร์เจนตินานะฮะนี่ฮะ มาดูแท็กติกของโค้ชกันบ้างครับ เน้นการครอบครองเกมครับ ขึ้นบอลเนี่ยใช้บอลสั้นๆครับต่อบอลสั้นขึ้นไปครับ โจมตีเน้นจากแดนกลางนะครับ แล้วก็ผู้เล่นมีอิสระในการยืนตำแหน่งครับ ส่วนการเล่นเกมรับครับ เน้นการเข้าบอลแบบ front line pressure คือกองหน้าเขาได้บอลกองหลังเราก็กดดันอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็พื้นที่การกดดันจากแดนข้างครับ การเข้าบอลเป็นแบบ aggressive นะฮะทั้งเกมรุกและก็เกมรับเลยครับ อันนี้เป็นแผนที่สุดโต่งมากๆอีกหนึ่งแผนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังรายละเอียดแตกต่าง กันระหว่างเกมรุกกับเกมรับนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับ ต่อมาฮะมาดูนักเตะที่ผมเลือกใช้ครับ ส่วนมากก็เป็นนักเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ คนแรกก็ดอนนารุม่ากองหลัง2คนครับ คิมเปมเป้กับเซกิโอลามอสครับ ปีกใช้เดวี่ครับ แล้วก็ฮาคิมี่กลาง 3 คนครับวิเอล่าคาวาเมนกาแล้วก็โรธามาเทอุส นี่ฮะสูตรหน้า 3 คนแน่นอนครับ ต้องเป็นลีโอเนลเมสซี่ เอ็มบัปเป้แล้วก็คนสุดท้ายเป็นเนย์มาร์นะครับ นี่ฮะเดือดๆโทษๆเลยครับ หน้า 3 คนนี้ครับระดับโลกครับ แล้วนี่ฮะหน้าตาตัวสำรองก็ประมาณนี้ครับ สุดยอดไหมฮะทีมนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันในคลิปเลยดีกว่าฮะว่า แผนนี้จะโหดจะบุกมันสุดเดือดแค่ไหนครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ แผนนี้ครับเป็นแผน 4-3-3 ครับของโค้ชโปเชตติโน่นะฮะโปเชตติโน่เนี่ยเป็นแผนเป็นโค้ชจากอาร์เจนตินานะฮะใช้นักเตะอาร์เจนตินาก็เข้าใจกับแผนนี้ได้ค่อนข้างดีครับ หรือไม่ก็ใช้นักเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จะเข้ากับแผนนี้ได้ดีมากๆครับ หรือใครมีนักเตะสเปอร์ครับก็ลองเอามาลงได้นะครับ นักเตะสเปอร์ก็เข้ากับแผนของโค้ชโปเชตติโน่ได้ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีครับโปเชตติโน่เคยคุมทั้งสเปอร์ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งครับที่ค่อนข้าง คุมนักเตะได้หลากหลายรูปแบบนะฮะแต่ว่าเจอทีมซุปเปอร์สตาร์อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่ก็ค่อนข้างคุมยากอยู่เหมือนกันนะครับดูครับจังหวะนี้เมสซี่พาบอลมาแล้วยังไงครับเลี้ยงอยู่ฮาคิมี่เติมมาแล้วเปิดคอสเข้ามาแล้วแหมลูกนี้ไม่ได้มงครับเนย์มาร์ แผนของโปเชตติโน่เนี่ยไม่ได้บุกจากด้านข้างนะแต่ผมพยายามบุกจากด้านข้างให้ดูว่ามันก็บุกได้นะบุกจากด้านข้างได้ครับจ่ายออกข้างตบกลับเข้ามาตรงกลางแบบนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ศูนย์หน้าเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากเอ็มบัปเป้เป็นฟานบัตเทิลหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดอะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อให้มงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับดูว่าบุกมาจากด้านข้างอีกแล้วครับจังหวะนี้เมสซี่ยังไงจะเปิดโอ้ยเปิดมาแม่ติดหลังครับเนย์มายังได้ครับเนย์มาพาบอลมาเนย์มาหลอกมาได้แล้วจ่ายมาไขว้มาด้วยอย่างสวยแล้วคอสเข้ามาเอ็มบัปเป้ได้มงครับแม่แต่ว่ายังไปติดเซฟครับนี่ฮะไม่ใช่แผนที่บุกจากด้านข้างได้ดีจริงๆครับดูครับนี่ฮะมันต้องบุกจากตรงกลางแล้วต่อบอลสั้นๆแบบนี้ครับดูจังหวะนี้ครับนี่ฮะต่อขึ้นมาง่ายๆแล้วยิงเข้าไปครับเอ็มบัปเป้โอ้โห นี่ฮะจุดศูนย์กลางของแผนนี้เลยครับเอ็มบัปเป้โอ้โหสุดยอดครับเป็นนักเตะที่โหดมากๆนะดูฮะเนี่ยบุกจากแดนกลางครับดูฮะไปไหนครับเนี่ยวีลาจ่ายอย่างสวยแล้วยิงเข้าไปนิ่มๆครับจังหวะนี้หาช่องดีครับแล้วโอ้โหเปิดพื้นที่แบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วฮะดูฮะโอ้โหหลอกมาอย่างสวยครับวีล่าแล้วจ่ายเอ็มบัปเป้โอ้โหลูกนี้ก็รอเป้าแหละครับเรียบร้อยครับ เน้นการโจมตีจากแดนกลางนะครับแผนนี้ เกมบุกเนี่ยเน้นการโจมตีจากแดนกลางครับผู้เล่นเนี่ยจะมีอิสระในการยืนตำแหน่งนะในการเล่นเกมรับก็พยายามบังคับกองหลังกองกลางอะไรให้ดีๆแล้วกันนะครับแม่จังหวะนี้นึกว่าฟาวแต่ไม่ฟาวนะครับนี่ฮะผมพยายามบังคับกองหลังกองกลางอะไรพอตอนขึ้นมาเนี่ยก็บังคับให้ขึ้นมาช่วยกันเติมครับดูฮะเนี่ยนี่มาจ่ายให้เดวี่แล้วดูครับนี่ฮะบังคับให้ขึ้นมาช่วยกันเติมครับในเกมลุกส่วนเกมรับก็พยายามบังคับดีๆนะครับเกมรับจะเกิด ข้อผิดพลาดได้ครับเพราะว่าผู้เล่นเราเนี่ยมีอิสระในการยืนตำแหน่งนะครับการโจมตีเน้นจากแดนกลางแล้วก็ขึ้นบอลด้วยบอลสั้นๆนะครับจากแดนข้างก็ทำได้ครับเปิดคอร์สเข้ามาก็ทำได้ครับแผนนี้นะแต่ว่าไม่ใช่แผนที่โค้ชตั้งใจจะให้อะโอ้โห แล้วก็ลูกแบบนี้ทำได้ดีมากๆครับให้กองหน้าบังบอลแล้วจ่ายออกด้านข้างแบบนี้ครับให้เนย์มาร์หรือว่าเมสซี่ปั่นโค้งๆเข้าไปเพื่อนๆก็คงรู้ฤทธิ์หรือว่ารู้พิษสงของการบังบอลแล้วจ่ายออกมาแบบนี้ฮะโอ้โหเอาอยู่ยากมากๆเลยนะกองหลังนะมีปวดหัวครับเจอลูกแบบนี้เข้าไปครับ แผน 4-3-3 มันต้องเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ความน่าเกลียดแต่อย่างใดครับ เกมบุกก็บอกไปแล้วครับโจมตีจากแดนกลางครับเน้นการโจมตีจากแดนกลางครับส่วนเกมรับครับเป็นสไตล์การเล่นแบบ front line pressure คือเข้าถึงเนื้อถึงตัวครับแล้วก็การเข้าบอลเนี่ยเป็นแบบ aggressive ครับดูฮะนี่ฮะเข้าบอลถึงเนื้อถึงตัวเข้าแบบดุดันนะฮะเข้าแบบพร้อมฟาวเสมออะดูฮะเอาดิ มีทั้งคิมเปมเป้มีทั้งลามอสแบบนี้ครับเข้าหนักอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยกองหน้าเจอนี้ต้องมีวันเลยฮะเจอทั้งลามอสทั้งคิมเพมเป้ครับเข้าเดือดทั้งคู่นะฮะ แล้วนักเตะที่ผมเอาลงมาครับฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยฮะในเกมนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูฟอร์มนะฟอร์มอาจจะดูแย่เลยแหละแต่ว่าพอเล่นได้อยู่ครับโอ้โหนี่ฮะทั้งเนย์มาร์ทั้งเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหหัวลูกศรตกไปเลยครับเอาฮะ เรามารับชมกันต่อเลยดีกว่าครับนี่เป็นเอ็มบัปเป้ยิงไป1ครับแล้วก็เนย์มาร์ยิงไป1เหลือเมสซี่คนเดียวครับที่ยังไม่ได้ยิงอ้าวแล้วจังหวะนี้ขอให้เมสซี่ปั่นได้แล้วกันโอ้โหปั่นแล้วออกไปครับลูกนี้น่าเสียดายมากครับ แม่ถ้ายิงเข้าอีกคนนึงนี่จะเป็นสูตรสำเร็จครับ อะไรนะ MMN นะ NKMN อะไรก็รหัสแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะฮะแม่ยิงทั้งครบทั้ง3คนเลยครับแม่สุดยอดจริงๆครับถ้าเกิดเมสซี่ยิงได้อีกคนหนึ่งนี่รอรับชมได้เลยครับว่าเมสซี่จะยิงได้หรือเปล่าครับเกมนี้นะฮะ เนย์มาร์เขายิงไปแล้วครับเอ็มบัปเป้ยิงไปแล้วเหลือแค่ลีโอเนลเมสซี่เท่านั้นนะปั้นเมสซี่ให้ยิงให้ได้แล้วฮะ ต่อมาฮะเดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องค่าพลังที่เกมไม่ได้บอกกันบ้างดีกว่าครับค่าพลังแรกครับเป็นค่า support range ครับเกมลุกเนี่ยถ้าเกิดปรับเป็นเกมลุกเนี่ยอยู่ที่1เต็ม10ครับส่วนเกมรับถ้าเกิดเราปรับเป็นเกมรับเนี่ยจะอยู่ที่2เต็ม10นะครับซึ่งค่าพลังนี้ครับจะทำให้นักเตะเรายืนใกล้หรือว่ายืนไกลกันเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าพลังนี้นะฮะอยู่ที่1เต็ม10แปลว่านักเตะของเราจะยืนค่อนข้างใกล้ๆกันนะไม่ได้แบบยืนห่างไกลกันมากนะฮะดังนั้นการต่อบอลทำชิ่งจ่ายบอลเร็วๆจังหวะเดียวเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ครับอยู่ที่1เต็ม10ในเกมลุกครับส่วนเกมรับอยู่ที่2เต็ม10ครับต่อมาฮะค่าพลังต่อมาเป็นค่า defensive line ครับแผนนี้เนี่ย ถ้าเกิดปรับเป็นเกมลุกเนี่ยอยู่ที่10เต็ม10เลยฮะโอ้โหสุดยอดครับ ทำให้กองหลังเราเนี่ยถอยไปรับช้ามากๆนะครับค่าพลังนี้จะทำให้กองหลังเราเนี่ย ถอยไปรับช้าดูฮะจังหวะ เนี่ยมันมีข้อดีนะดูฮะ จังหวะที่เราไม่ได้ถอยเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจ่ายบอลให้กองหน้าเห็นไหมฮะลามอสเราแย่งบอลได้เลยฮะส่วนถ้าเราปรับเป็นเกมรับครับจะอยู่ที่8เต็ม10ครับก็ยังถอยช้าอยู่ดีครับถอยช้ารออ่านจังหวะ กองหน้าของอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะฮะจะขึ้นมากองหลังเราดักก่อนแล้วครับถ้าผ่านได้คือหลุดครับแต่ถ้าผ่านไม่ได้คือเราได้สวนแน่นอนครับนี่ฮะก็เป็นจุดเด่นของแผนนี้เลยครับ ต่อมาฮะค่าพลังสุดท้ายครับโอ้โหที่สุดเมสซี่ก็ยิงแล้วครับโอ้โหแม่กำลังจะพูดพลังค่าพลังสุดท้ายครับเมสซี่ยิงซะก่อนครับยิงครบแล้วนะฮะ3คนเรียบร้อยครับแม่ perfect game ครับเกมนี้ เอาฮะเรามาดูค่าพลัง compactness ครับเป็นค่าพลังสุดท้ายครับ แผนนี้เนี่ยอยู่ที่1เต็ม10อีกแล้วครับส่วนถ้าเกิดปรับเป็นเกมรับเนี่ยอยู่ที่2เต็ม10นะครับค่าพลังนี้ครับจะทำให้นักเตะเราเนี่ยระหว่างกองกลางกับกองหลังเนี่ยยืนค่อนข้าง ห่างไม่ห่างเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าพลังนี้ครับแผนนี้มีค่าพลังน้อยนะฮะจะทำให้นักเตะของเรายืนตอนจังหวะเล่นเกมรับเนี่ยค่อนข้างห่างกันดูฮะไม่ได้แบบลุมแย่งนะแบบค่อยๆเข้าไปแย่งทีละคนทีละคนนะไม่ได้แบบลุมรีบแย่งอะไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะฮะส่วนตัวผมก็ถือว่าแผนของโปเชตติโน่ก็ใช้ได้มากๆครับเก่งมากๆนะโจมตีได้หลายรูปแบบครับแล้วผู้เล่นเนี่ยมีอิสระในการยืนตำแหน่งครับกดดันพื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะกดดันจากแดนข้างบีบเข้ามาค่อยๆบีบเข้ามาแล้วไปจบที่ตรงกลางครับประมาณนี้ครับนี่ฮะใครชอบครับแผนนี้ก็น่าลองมากๆเลยครับนี่ครับในเกมก็นาทีที่ 14 แล้วแหมมีลองยิงไกลครับโควาเมนก้าก็ไปติดพวกเดียวกันเองครับจังหวะนี้ นี่ฮะก็เป็นโค้ชอีกหนึ่งคนครับที่เป็นแผน 4-3-3 ที่น่าเล่นมากๆครับใคร ที่เคยเล่นปารีสแซงต์แชร์กแมงในโหมด matchday ที่เกมจัดมาให้ครับจะมีทีมให้เลือกถ้าเกิดใครลองเล่นปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ไม่น่าจะผิดหวังนะเป็นทีมที่ค่อนข้างเก่งมากๆอีกหนึ่งทีมเลยครับเอาว่าจังหวะนี้โดนสอยแล้วหรือเปล่าครับก็ยังมาบล็อกไว้ได้ครับโอ้โหแน่นอนจริงๆครับโรนัลโดถึงกับท้อเลยฮะยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าฮะ ดอนนารุม่าเซฟสุดๆแล้วครับเกมนี้ครับทดเวลา1 นาทีคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้แล้วครับ ยิงไป3-0ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดมันแล้วกันนะครับใครชอบให้รีวิวโค้ชครับอย่าลืมครับคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ